ก็ จริงๆอยากให้เขารู้ว่าทุกอย่างมันมีผลกระทบนะ
พี่ริต้าเองก็เป็นเหยื่อคนหนึ่งของแบบ
ที่
ภัยโซเชียลอะไรเงี้ย อยากจะเตือนอะไรเขาไหมฮะ
ให้คนที่โดนอยู่ลุกขึ้นมาปกป้องชื่อเสียงตัวเอง
ใช่ค่ะ
อันนี้คือในส่วนของโทษทางอาญาที่ได้รับนะคะ ก็จะมีทั้งส่วนจำคุกแล้วก็โทษปรับ แต่ว่าในส่วนของค่าเสียหายเนี่ยก็คือศาลพิพากษาให้ชดใช้ค่าเสียหายต่อชื่อเสียงที่คุณริต้าได้รับก็คืออยู่ที่ 100,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยนะคะ
เสียโอกาสอะไรสำหรับเราไปบ้างคะช่วงที่เราเจอกับเรื่องนี้อยู่
มันเสียโอกาสมันเสียชื่อเสียงมันทำให้เราเดือดร้อนค่ะ
ศาลลงโทษทุกกระทงความผิดนะคะ ก็คืออย่างพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยศาลลงโทษจำคุก 1 ปีปรับ 20,000 บาท แล้วก็หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาศาลลงโทษจำคุก 1 ปีปรับ 100,000 บาท แล้วก็ความผิดลหุโทษนะคะ เป็นเรื่องของการข่มเหงรังแกหรือก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ อันนี้จะมีเฉพาะโทษปรับคือ 1,000 บาท แต่ว่าตามรูปคดีเนี่ย ตัวจำเลยนะคะก็ ให้การรับสารภาพนะคะ เมื่อรับสารภาพแล้วแล้วก็ประกอบกับไม่ได้เคยกระทำความผิดมาก่อนนะคะศาลก็เมตตานะคะลดโทษให้กึ่งหนึ่งทั้งหมดรวมทุกกระทงความผิดนะคะ ก็จะศาลลงโทษทั้งหมดจำคุก 12 เดือนนะคะ แล้วก็ โทษปรับก็จะคือลดลงมาครึ่งหนึ่งก็จะเหลือ 60,000 กับ 500 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้คือในส่วนของโทษทางอาญาที่ได้รับนะคะ ก็จะมีทั้งส่วนจำคุกแล้วก็โทษปรับ แต่ว่าในส่วนของค่าเสียหายเนี่ยก็คือศาลพิพากษาให้ชดใช้ค่าเสียหายต่อชื่อเสียงที่คุณริต้าได้รับก็คืออยู่ที่ 100,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยนะคะ กรณีนี้จำเลยส่งต่อคลิปดังกล่าว เขาไม่ได้เป็นคน create คลิปดังกล่าวขึ้นมาเอง แต่ว่าส่งต่อคลิปดังกล่าว มันก็ยังเป็นความผิดเช่นเดียวกัน อันนี้ก็อยากจะให้ประชาชนได้รับรู้ด้วยค่ะ
อย่างโทษจำคุกนี้เป็นรอลงอาญาไหมคะหรือว่าจำคุกเลย
รอลงอาญาค่ะ เพราะว่าจำเลยให้การรับสารภาพ แล้วก็ประกอบกับ กระทำความผิดครั้งแรก แล้วก็คดีนี้นะเนี่ยนะคะ ตัวจำเลยเขาวางเงินชดใช้ค่าเสียหายให้คุณริต้าก่อนที่ศาลจะมีคำพิพากษาอยู่แล้วค่ะ
ริต้าพอใจกับผล คำตัดสินวันนี้ยังไงบ้างคำพิพากษาวันนี้ยังไงบ้าง
คือจริงๆริต้าก็ต้องขอขอบคุณผู้พิพากษามากนะคะแล้วก็ขอบคุณทนายนิด้าด้วยที่ วันนี้ริต้าก็ได้รับความเป็นธรรมแล้วนะคะแล้วก็ ริต้าก็ คือใจเราก็ลำบากใจตั้งแต่แรกเราลำบากใจเราไม่ได้อยากทำให้ใครเดือดร้อนเราไม่ได้ทำด้วยความโกรธแค้นด้วยแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราเพิกเฉยไม่ได้เราเลยตัดสินใจดำเนินคดีฟ้องนะคะก็คือมีประเด็นหลักๆเลยที่สำคัญอยู่2ประเด็นประเด็นแรกเลยริต้าอยากที่จะปกป้องชื่อเสียงของตัวริต้าเองปกป้องครอบครัวนะคะแล้วก็โดยเฉพาะปกป้องลูกด้วยเรา เราคือเราไม่อยากให้ใครเข้าใจผิด แล้วก็จากสิ่งที่มันไม่เป็นความจริงที่มันเข้ามาบั่นทอนชีวิตของเราทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงมากๆนะคะ เราเลยเราอันเนี้ยมันคือประเด็นหลักเลยคือเราไม่อยากให้ใครเข้าใจผิดทั้งนั้นแล้วก็วันนี้ศาลก็ได้ตัดสินแล้วว่าคนในคลิปไม่ใช่เราศาลให้ความเป็นธรรมแล้วนะคะแล้วก็ขอบคุณศาลผู้พิพากษามากๆประเด็นที่2เลยเราอยากให้มันเป็น case study อะค่ะอยากให้มันเป็นบทเรียนว่าการกระทำแบบเนี้ยมันเข้ามาทำลายชีวิตคนได้จริงๆอยากให้เขาคิดก่อนทำสักนิดหนึ่งก่อนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่จะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจหรือความเมามันอะไรก็ตามคือไม่อยากให้เขาทำทั้งนั้นอยากให้เขาฉุกคิด ว่ามันเข้ามาทำลายชื่อเสียงของเรามันมีผลกระทบกับเราแล้วมันก็ทำลายชีวิตอีกหลายๆคนเหมือนที่เราเห็นข่าวทุกวันนี้จากอาชญากรรมไซเบอร์ที่เข้ามาทำลายผู้บริสุทธิ์ไม่ว่าจะทำให้เสียทรัพย์สินหรือเสียชื่อเสียงแบบริต้าก็ตามริต้ารู้สึกว่ามันไม่ควรจะมีเคสแบบนี้อะค่ะ
ปีที่ผ่านมามันเป็นสิ่งที่ติดอยู่ในใจเรายังไง
จริงๆมันติดอยู่ในใจเรามานานมากแล้วคือเราทำงานตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุ13เราทำงานด้วยจิตใจที่เต็มที่นะคะแล้วการที่เราอยู่ในวงการตั้งแต่อายุ13แล้วอยู่ๆก็มีคลิปอันนี้มาตัดต่อใดๆแล้วใช้ชื่อเราเป็นคลิปอนาจารแล้วบอกว่าเป็นเรามันเสื่อมเสียมันบั่นทอนจิตใจของเรามากมากกว่าที่หลายๆคนที่จะเข้าใจอะค่ะก็คือเราในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งโดยเฉพาะในวันที่เรามีลูกเรายิ่งรู้สึกว่าเราไม่อยากให้เขาโตมาแล้วมีคำถาม เราอยากให้มันชัดเจนตั้งแต่วันนี้ว่าเนี่ยไม่ใช่เรานะ นั่นคือความตั้งใจของริต้า
มันเสียโอกาสอะไรสำหรับเราไปบ้างคะช่วงที่เราเจอกับเรื่องนี้อยู่
มันเสียโอกาสมันเสียชื่อเสียงมันทำให้เราเดือดร้อนค่ะ ค่ะ
พอตอนที่ได้คุยกับคู่กรณีอะค่ะ เจตนาเขาไม่ดีแน่นอนที่ทำแบบเนี้ยเราได้ถามมาไหมว่าทำไมคุณทำแบบนี้
เราไม่ได้คุยหรอกค่ะเราไม่ได้คุยถึงประเด็น ว่าเจตนาเขาได้บอกไหมคะเจตนาเขาทำเพื่ออะไร
จริง เออ จริงจริงจริงส่วนตัวทนายได้ถามอยู่ว่าแบบทำไมส่งไปทำไมเขาก็คำตอบก็มันก็เป็น pattern ว่าแบบ ไม่ได้ตั้งใจคือคึกคะนองนั่นแหละคึกคะนองแล้วก็สุดท้ายแล้วพอวันเนี้ยพอตัวเองได้รับหมายศาลมันก็สลดกันทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าอยากให้ทุกคนตระหนักได้แล้วนะคะเพราะว่ายังถามว่าวันเนี้ยคุณริต้ามายื่นฟ้องคดีอ่ะจริงๆก็คือความเสียสละนะเขาเอาเวลาที่เขามาศาลเนี่ยเขาไปทำงานทำเงินเขาได้เยอะมากนะคะที่ต้องมานั่งเสียเวลาแบบนี้แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เขาตกผลึกแล้วว่ามันจำเป็นต้องทำเพราะว่าวันหนึ่งถ้าสมมุติว่าถ้าลูกเขาโตขึ้นมาแล้วบอกว่าท่านนี่ไม่ใช่แม่ทำไมแม่ไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรถูกไหมคะวันนี้เขาก็ได้ทำเพราะว่าสิ่งที่ได้รับแจ้งกับคุณริต้ามาแต่แรกว่าคือเขายอมที่จะเสียเวลาตรงนี้เพื่อที่จะมาฟ้องตรงนี้เพื่อชื่อเสียงเขาครอบครัวเขาแล้วก็ลูกเขาก็ทุกคนทำก็คือเพื่อความคึกคะนองทั้งหมดค่ะ
ถามน้องวันค่ะวันนี้ภรรยาเรา
แล้วคุณ
ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วเป็นไงคะ
ครับ ก็ดีใจกับเขาก็ต้องขอบคุณทางกระบวนการยุติธรรมด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่เขาทุกข์ใจหนักใจมาตลอดเพราะว่าคือตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่ในวงการมาเขาก็วางตัวดีตลอดไม่เคยมีข่าวเสื่อมเสียใดๆทั้งสิ้นก็วันนี้ก็มันจะได้เคลียร์กับทุกคนว่าสรุปว่าผู้หญิงในคลิปไม่ใช่เขาและเป็นการตัดต่อจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ช่วงที่ผ่านมาเราได้เห็นความเครียดของพี่ริต้ายังไง
เขาก็เครียดมากแล้วคือตอนที่เรื่องเกิดขึ้นตอนนั้นถ้าหลายคนจำได้คือเป็นตอนที่ท้องอยู่ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่กระทบจิตใจอย่างรุนแรงแล้วเขาก็ไม่เคยเจอข่าวอะไรรุนแรงขนาดนี้มาก่อนก็วันนี้ขอบคุณทางกระบวนการยุติธรรมจริงแล้วขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านจริงๆที่ช่วยกระจายข่าวว่าอย่างน้อยให้ทุกคนรับทราบว่าผู้หญิงในคลิปเนี่ยไม่ใช่ริต้าและเป็นการถูกกล่าวหาจริงๆแล้ววันนี้มันก็ได้เคลียร์ชื่อเสียงเขาอย่าง100%แล้วครับ
อยากบอกอะไรกับคนที่คิดคะนองหรือคิดว่าไม่มีใครจับได้หรอกเรื่องแบบนี้ทำไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ จริงๆอยากให้เขารู้ว่าทุกอย่างมันมีผลกระทบนะ
ใน
มันถือเป็นข่าว
พูดไปหมดแล้ว
มันเป็นสิ่งที่
ในฐานะที่ริต้าเองก็เป็นเหยื่อคนหนึ่งของแบบ ภัย social อะไรเงี้ย อยากจะเตือนอะไรเขาไหมคะ
ให้คนที่โดนอยู่ลุกขึ้นมาปกป้องชื่อเสียงตัวเอง
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ เรื่องนี้แสดงว่ามีผลกับใจเราแบบจนถึงตอนเนี้ยมันก็ยัง
หนักมากๆที่สุดใน
ใช่
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ